สวัสดีครับ ผมนาย Ratchanon Huadkrathok
ผมนายสราวุธ พรหมมานะครับ ใบงานที่ 8 การออกแบบ LadderDiagram ของไฟจราจรนะครับ
Start กำหนดให้เป็น x 0นะครับ Stop กำหนดให้เป็น x 1 Red กำหนดให้เป็น y 1 Green กำหนดให้เป็น y 2 Yellow กำหนดให้เป็น y 3 Green Light กำหนดให้เป็น y 4 เมื่อกด on นะครับ จะทำให้สีแดงทำงาน แล้วเมื่อเวลาผ่านไป 2 วิสีเขียวก็จะเริ่มทำสีเขียวขวาก็จะเริ่มทำงานนะครับ เมื่อเวลาผ่านไป 5 วินาที สีเขียวก็จะหยุด สีเขียวขวาก็จะหยุดทำงาน แล้วก็เมื่อเวลาผ่านไป 1 วินาที สีแดงก็จะหยุดทำงาน ทำให้สีเขียวปกตินะครับทำงานผ่านไปอีก 5 วินาที สีเขียวปกติก็จะหยุดทำงาน แล้วก็ทำให้สีเหลืองเริ่มทำงานไปอีก 3 วินาทีนะครับ แล้วสีเหลืองก็จะหยุดทำงาน แล้วก็จะวนลูปกลับไปที่สีแดงเหมือนเดิมนะครับ เมื่อเรากดหยุดนะครับ ก็จะทำให้วงจรทั้งหมดหยุดทำงานครับ ขอบคุณครับ